พวกเรากลับมาแล้วล่ะ พี่ม่อเป็นยังไงบ้าง มากอดหน่อยแล้ว ใช่แล้ว ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะ ทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับในวันนี้ก็จะเป็นการพูดถึงเรื่องของการอัปเดตใหม่ล่าสุดก่อนละกันเนาะก็เป็นการที่เดฟเนี่ยได้เพิ่มเติมในส่วนของเทียนเข้ามาในบ้านต้นไม้นะคะ คิดว่าน่าจะย้ายมาจากใน บ่อออนเซ็นนะคะ แล้วก็ย้ายมาที่จุดนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยกลับไปเยี่ยมเยียนพี่ม่อกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่ามีเทียนตรงจุดไหนบ้างนะคะ ก็สามารถรับชมในคลิปนี้ได้เลยนะคะ โอเค เดินทางไปหาพี่ม่อกันเถอะทุกคน ก็บินเลี้ยวขวามาทางนี้ได้เลยนะ โอเคค่ะสำหรับในจุดแรกนะคะ นี่เข้ามาตรงนี้เราก็จะเจอเลยนะคะ ทางด้านขวามือนั่นเองจุดที่หนึ่งของเรา วันนี้ฝนตกด้วย ไม่เป็นไร ส่วนจุดที่สองนะคะ ก็จะอยู่ทางด้านนี้เลยค่ะ แล้วก็จุดที่สามนะคะ จะอยู่ตรงเต็นท์ตรงนี้ แล้วก็จุดที่สี่นะคะ จะอยู่หน้าทางเข้านะคะ ประตูไม้นั่นเองค่ะ ก็ในส่วนของด้านนอกตรงนี้นะคะ ก็จะมีเท่านี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน นี่ข้ามสะพานมาก็จะเจอกับจุดที่ห้านะคะ ทางเข้าหน้าบ้านตรงนี้ แล้วก็จุดที่หกจะอยู่ตรงริมน้ำค่ะ โอเค แล้วก็ไปดูจุดที่เจ็ดกันนะคะ จะอยู่ตรงสเปซพื้นที่ตรงนี้นะคะ หมดแล้วนะคะสำหรับพื้นที่ด้านนอกนะคะ แล้วก็ด้านในตัวบ้านนะคะ จะมีตรงด้านบนนะคะ ขึ้นไปดูกันปึ๊บ จุดที่แปดนะคะ จะอยู่ตรงนี้เลย เพื่อนๆสามารถมาเล่นตรงนี้ได้นะ สนุกมาก <laughs> แล้วก็จุดที่เก้านะคะ กับจุดที่สิบก็จะอยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะ แล้วก็เทียนจุดสุดท้ายนะคะ จะอยู่ด้านบนหลังคานะคะ ก็ใช้น้องปลากระเบน เอ่อ น้องเบนท่านะคะ ช่วยขึ้นมาตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นจุดเทียนจุดสุดท้ายนะคะ โอเคค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็มีแต่เพียงเท่านี้ หวังว่าเพื่อนๆจะแวะไปฟาร์ม แล้วก็แวะไปหาพี่มอกันด้วยนะ สำหรับในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เย้